การประชุมนัดหยุดโลกนะคะก็คือการประชุมผู้ถือหุ้นของ Berkshire Hathaway ค่ะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะแล้วก็เป็นการประชุมครั้งสำคัญที่บรรดาผู้ถือหุ้นของ Berkshire Hathaway ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่ทั้งเป็นนักลงทุนนะคะแล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Warren Buffett ซึ่งเป็นนักลงทุนเน้นคุณค่ามหาเศรษฐีชื่อดังของโลกนะคะแล้วก็เป็นประธานของกลุ่ม Berkshire Hathaway จะจัดขึ้นแล้วก็จะเป็นวาระที่เขาจะได้พบปะกับบรรดาผู้ถือหุ้นนะคะซึ่งก็ถือว่าอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานแลกเปลี่ยนทัศนะความคิดเห็นเป็นครั้งสำคัญของโลกในรอบปีที่จะได้ฟังความคิดเห็นของนักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่อย่าง Warren Buffett นะคะปรากฏว่าในปีนี้หลายๆอย่างอาจจะแตกต่างไปนะคะเนื่องจากว่าปกติแล้วเขาจะต้องมากันกับคู่หูที่เรียกว่าเป็นคู่บุญกันก็คือชาลีมังเกอร์นะคะซึ่งปีนี้ชาลีมังเกอร์ไม่ได้มาด้วยนะคะอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการเดินทางแล้วก็สถานการณ์เรื่องของโควิด -19 นะคะแต่ว่าสิ่งที่ Warren Buffett บอกในมุมมองเรื่องของการประชุมครั้งนี้เขาได้พูดให้เห็นถึงรูปแบบของการลงทุนของ Berkshire Hathaway ที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกลุ่มธุรกิจสายการบินนะคะดูภาพรวมๆก่อนนะคะสำหรับมุมมองของทาง Warren Buffett ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของ Warren Buffett นะคะ Berkshire Hathaway นี่ขาดทุนเยอะนะคะปีนี้ประมาณ 50,000 กว่าล้านส่วนที่เขาได้พูดถึงแล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ของโลกที่เขาให้คอมเมนต์ก็คือเรื่องของหุ้นในกลุ่มการบินนะคะ สำหรับ Warren Buffett เนี่ยบอกเลยว่าการประชุมผู้ถือหุ้นครั้งนี้นะคะเขาแสดงความคิดเห็นในหลายๆประเด็นแต่ว่าประเด็นที่เขาชี้ให้เห็นหลักๆก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมการบินเขาบอกว่า Berkshire Hathaway ซึ่งเป็น holding ก็คือเป็นบริษัทที่ลงทุนนะคะโดยการไปถือหุ้นบริษัทต่างๆเนี่ยตอนนี้เขาเทขายหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมการบินทั้งหมดเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับสายการบินทั่วโลกเขาบอกว่าเป็นความผิดพลาดที่ตัดสินใจพลาดเกี่ยวกับธุรกิจนี้ซึ่งนี่ก็เป็นผลนะคะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย Berkshire ขาดทุนอย่างหนักเลยประมาณ 50,000 กว่าล้านบาทสำหรับช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ Berkshire Hathaway ทยอยขายหุ้นของสายการบินสหรัฐหลายแห่งนะคะแล้วก็ขายหุ้นของ Delta Airlines ไป 13 ล้านหุ้นมูลค่าประมาณ 314 ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่หุ้นของ Southwest Airlines ก็ถูกขาย 2.3 ล้านหุ้นมูลค่าประมาณ 74 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งการขายหุ้นเนี่ยนะคะทาง Warren Buffett บอกว่าถ้ามี โอกาสหรือว่ามีความเสี่ยงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจนะคะเขาจะตัดสินใจขายชนิดที่เรียกว่าเขาจะขายทั้งหมดนะคะขายหมดพอร์ตเลยเท่าที่ถืออยู่นะคะซึ่งสถานการณ์โรคระบาดนี้นะคะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่สามารถเดินทางได้จากมาตรการควบคุมการเดินทางเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสส่งผลสะท้อนกลับมาที่เรื่องของสายการบินทั่วโลกได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะคะซึ่งวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็บอกว่าเพิ่งจะตระหนักได้นะคะว่าตัดสินใจผิดพลาดนะคะสำหรับมูลค่าหุ้นของสายการบินเนี่ยลดลงอย่างมากจากช่วงต้นปีหุ้นของ Delta Airlines ก็ลดลงมาประมาณ 59% นะคะ United Airlines ลดลงมา 70% Southwest Airlines ลดลงมา 46% และ American Airlines ก็ลดลงมา 63% นะคะ สิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตชี้ให้เห็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบินนะคะ เขาบอกแบบนี้เลยนะคะว่า โลกนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ โลกกำลังเปลี่ยนไปค่ะ แล้วก็สำหรับธุรกิจการบินเนี่ยนะคะ เขาไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้จริงๆ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ คือเขาได้แต่หวังนะคะว่าคือเขาเนี่ยจะตัดสินใจผิดนะคะ แต่ว่าเขาไม่รู้จริงๆ ในเมื่อสิ่งที่ไม่รู้คาดเดาไม่ได้ข้างหน้าเนี่ยการลงทุนเนี่ยก็จะต้อง ตัดขาดทุนนะคะ หรือว่าก็ต้องขายออกไปก่อน ส่วนที่วอร์เรน บัฟเฟตบอกต่อเนื่องนะคะ ก็คือเขาก็หวังนะคะว่าธุรกิจการบินจริงๆแล้วธุรกิจการบินเนี่ยเขาบอกว่าเป็นธุรกิจที่ดีนะคะ แล้วก็คิดว่าไม่ใช่ความผิดของทาง CEO หรือว่าทางเจ้าของสายการบินด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของโควิด -19 ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงความต้องการ แล้วก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตรูปแบบเรื่องของการเดินทางการบินทั้งหมดนะคะ สิ่งที่เขาตัดสินใจที่บอกว่าขายจนช็อกโลกเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเวลาที่เขาจะขายอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ จะเป็นการขายที่เรียกว่าขายทั้งหมด entire stake นะคะ ขายหมดเลยก็คือไม่ค่อยๆ cut position หรือว่าไม่ค่อยขายแบบที่ตัดขายทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ พอเห็นว่าพลาดแล้วทิ้งเลยนะคะ ดังนั้นตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะวอร์เรน บัฟเฟตทิ้งหุ้นสายการบินทั้งหมดเท่าที่เขาถืออยู่เนื่องจากรูปแบบของอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนไปที่ผ่านมาถามว่าทำไมเขาเข้าซื้อนะคะ ที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็หุ้นที่ดีราคาถูกก็หาได้ยาก หนึ่งในนั้นที่วอร์เรน บัฟเฟตย้อนไปตัดสินใจซื้อเนี่ยก็เพราะว่าเขาเห็นว่าหุ้นการบินเนี่ยเป็นหุ้นที่ดูดีมีอนาคตนะคะ แล้วก็ธุรกิจการบินก็เป็นธุรกิจที่ มีกระแสเงินสดดี รายได้ก็ดี ปันผลก็ดีนะคะ ที่ผ่านมาอุตสาหกรรมการบินก็ได้รับการตอบรับดี เพราะว่าคนบินกันเยอะนะคะ ปรากฏว่าพอโควิด -19 มาเปลี่ยนทุกอย่าง ทางวอร์เรน บัฟเฟตก็เลยบอกอย่างที่เห็นนะคะ ว่าเขาคงตัดสินใจพลาดนะคะ ธุรกิจการบินกำลังเปลี่ยนไป ซึ่งสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตพูดเนี่ยนะคะ คือถ้าเป็นโลกของการเงินการลงทุนเนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นวาจาสิทธิ์นะคะ คือถ้าวอร์เรน บัฟเฟตบอกว่าขายคือทั้งโลกคือช็อกนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มการบินเนี่ยราคาลงมาอย่างหนัก นี่คือส่วนที่เขาถืออยู่นะคะ American Airlines ในวันที่วอร์เรน บัฟเฟตมีการประกาศพูดถึงเรื่องนี้คืออาทิตย์นะคะ วันจันทร์เปิดมาหุ้นลงหนัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็นี่ก็คือราคาที่เรา track มาล่าสุดนะคะ American Airlines ยังลงอีก 7% United Airlines ลง 5% นะคะ Delta Airlines ลง 6% แล้วก็ Southwest Airlines ลงมา 5.71% นะคะ นี่ก็เป็นผลจากการเทขายของนักลงทุนนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่จากวอร์เรน บัฟเฟตนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะว่าเมื่อนักลงทุนระดับเทพมองว่าหุ้นสายการบินแย่นะคะ นักลงทุนที่เหลือในตลาดก็เทขายตามนะคะ นี่คือสัดส่วนของการถือครองของ Berkshire Hathaway ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะขายออกมานะคะสำหรับ Delta Airlines เนี่ยคือเมื่อประมาณ ไม่กี่เดือนก่อนเขาเพิ่งเข้ามาซื้อเองนะคะ Delta Airlines เนี่ยทาง Berkshire ถือมา 70 ล้านหุ้นสัดส่วนการถือครองประมาณ 1.7% Southwest Airlines เขาถือ 54 ล้านหุ้นหรือว่า 1.2% นะคะ ส่วนของ United Airlines เขาถือ 22 ล้านหุ้นหรือว่า 0.8% และ American Airlines เขาถืออยู่ 42.5 ล้านหุ้น หรือว่าสัดส่วนการถือครองอยู่ทั้งสิ้น 5% นะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลที่สะท้อนนะคะว่าก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะ เข้ามาถือตั้ง 4 สายการ